โอเคก่อนจะไปรับชมเกม Raft นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับผมนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ก็จะมาเล่นโหมดเนื้อเรื่องกันนะครับ ซึ่งอันนี้เป็นเนื้อเรื่องที่2นะ ช่วงเนื้อเรื่องแรกผมไม่ได้อัดไว้นะครับ เพราะมันสั้น นะครับ แต่เราก็เลยมาเริ่มเนื้อเรื่อง2ดีกว่า เพราะมันเนื้อหามันยาวนะครับ โอเค ก็จะมีตัดไปบางช่วงบ้างนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวคลิปจะยาวไปนะครับ เพราะว่าการเราที่เรามาค้นหาในเรือยอชต์เนี่ยมันนานครับ ก็เลยต้องมีตัดบ้างบางจุดนะครับ โอเค ก็ไป เดี๋ยวเราไปรับชมกันดีกว่านะ ก็ขออภัยคำหยาบล่วงหน้าด้วยแล้วกัน แล้วก็เสียงรอบข้างนะครับ โอเค ไป โอเค สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ วันนี้เรากลับมา Raft Tales ใน part ที่3แล้ววันนี้เราจะไปไหนเนี่ย มาโค
ตอนนี้เราจะมาทำการเล่นในเรื่องส่วนที่สอง เราจะมา อีก500 เมตรอะส่วนก่อนเนื้อเรื่องที่สอง
โอเคก่อนจะไปเรื่องที่2ขออัปเดตเรือกันหน่อยสินำทางเลยครับ
เรา อัปเดต เรือหน่อย
ครับ
นี่เราได้ทำการไปจับสัตว์มา
ตัวนี้เป็นไก่งวงใช่ไหม
ใช่ไก่งวง
มีชื่อนะชื่ออะไร
ซึ่งดอกไข่มัน
ชื่ออะไร
คืออะไรอะ
น้ำโม
<laughs> น้ำโม
เพื่อนผมเอง
ได้ออกจะได้ไม่จะได้ออกไข่เยอะๆนะโม
ส่วนนี้คืออะไรครับ
<laughs> ส่วนนี้ก็คือ
รีวิวทีอย่างรีวิวทีอย่างอันนี้คืออะไร
ไอ อันนี้แปลงผักเรานะ
แปลงผัก
อันนี้มีต้น mango แล้วก็ต้นมะพร้าว
แมงก
แล้วก็มี รูทบีทรูทแล้วก็มีแครอทเปล่าวะ
จริงๆมันอ่านได้สองอย่างนะมันจะ
แครอทมันดิ
อ่านได้สองอย่างไปบิวก็ได้ได้ก็ง่ายแล้วก็แตงโม
แล้วก็แตงโมแล้วก็สับปะรดด้วย ส่วนนี้ก็จะเป็นโซนทำอาหารนะ
ไหนดูในกล่องนี้มีอะไรมั่งมีอะไรมั่งโอ้
อันนี้โซน
ดองมาเยอะเลยทำไมไม่มาเผามั่งอ่ะ
อ้าวเผื่อทำอาหารอย่างนี้ไงตาม
ขี้เกียจ
อ๋อใช่ใช่ใช่มันมีเมนูอาหารเห็นไหมตามนี้
เกรด ของ มันจะมีแบบทำอาหารแล้วเราจะแบบยังไง เหมือนมันอยู่นานขึ้นอ่ะแบบมันมีเกรดหลอดช้าลง
อันนี้ก็ห้องนอนข้างบนนี่คืออะไรครับ
แล้วข้างบนคือ ห้องนอน
ไม่นอนรีวิวไปแล้วห้องนอนเนี่ยตรงนี้นี่คืออะไร
ส่วนนี้ก็ อ๋อไอ้นี่สร้างรังนกไว้
อันนี้เป็นเครื่องตรวจจับ สัญญาณใช่ไหม
ตัวจับเกาะใช่ แสงสีเขียวๆเข้มๆนี่ไม่ใช่เกาะอะไรนะ เกาะขายของ
อ๋อโอเค แล้วก็ตรงนี้เป็น
แบตจะหมดแล้ว
อะไรเป็นที่เผาใช่ไหมที่เผา
ต่อไปเลย ใช่ที่เผา
ถ่าน
ซึ่งเราได้ทำการเผา
โอ้กระตุก
เอา เอา
โอเค แล้วก็อันนี้ก็เป็นกล่อง ข้างกล่องเราก็ ฟาร์มมาเยอะใช่ไหม
ใช่ใช่
ไล่ตัดไม้แต่เกาะแล้วก็มีอะไรอ่ะอันนี้คืออะไร ถังสีใช่ไหม
หืม
ถังสีอันนี้ใช่ไหม
ใช่ทางสี
เนี่ย
นี่ทางสี
เรามา
นี่เราก็ได้ทำการทาบ้านเรียบร้อย
ทาสี โอเคข้างในดูสวยนะแต่ดูพื้นดิ
ข้างใน อืมปืนคนละสีเลย
เดี๋ยวเข้าไปปรับใหม่ เนี่ยรีวิวอัปเดตตอนเราไปเล่นนอกรอบนะ ไม่ได้โกงอย่างใด บอกคำเดียวคือไม่ได้โกงจริงๆนะ ไปนั่งเล่นเนี่ย
ไม่ได้โกงนะ
ไม่ได้โกงนะอาจจะให้ดูเวลาเนี่ย36 วันจริงๆ
เอาตรงๆนะถ้าจะอัดจริงๆอ่ะ นานนานกว่า1 ชั่วโมงแน่
เนี่ยตอนนี้เราล่อมาหมด36วันแล้วอันนี้ไม่ได้เปิดโปรเลยนะถ้าเปิดโปรมันจะแป๊บมันจะเยอะไปมันจะแบบไม่ถึงวันใช่ไหม อันนี้ 36วันของแท้นะ
ๆอืม
ไปนั่งไล่ฟาร์มไล่ เก็บอะไรมากมาย ไปเดี๋ยววันนี้ไปเกาะ2ใช่ไหมไปทำอะไรในเกาะ2
ซึ่งเหมือนจะเห็นเกาะแล้วนะตัวเกาะ
อ่ะโอเค โอเคตอนนี้เราถึงฝั่งแล้วทุกคนวันนี้มันมีศัตรูใช่ไหมเพราะฉะนั้น
ว่าที่จริง
ใช่เมืองนี้
เราต้องเตรียมห่องห่างอะไรให้พร้อมเลย
ธนู
มีเหรียญด้วยเก็บเหรียญไว้เอาไว้แลกไล่ตรงนีู้
ธน เราข้าจะไม่ใช้ธนูนะเดี๋ยวข้าจะใช้หอกไปแล้วกันหอกน่าจะโอพีสุดละแต่แปลกมากมาเกมนี้ไม่มีดาบอะ
ใช่
แปลกไหมหรือมันมีปะ
มีมาเชเต
อ๋อมีเหรอ
มาเชเต
แค่ Machete ดะ เออถ้าดาบก็น่าจะ ต้องเล่นไปถึงในเรื่องสุดท้ายอะจำไม่ได้เหมือนกันตรงเนี้ย
โอเคอ่ะไป
เยอะมาก
ทอดเสมอทอดเสมอทอดสมองเอ้ยท
ถอดสมอ
อดสมอลงทอดสมองซะแล้ว
ถอดแล้ว
ไปฮะทุกคนตอนนี้หวังว่ากลับมาเลยจะอยู่ดี
เราต้องเช็ค เราต้องเช็คว่าเราได้ทำการทอดสมอไว้หรือเปล่าเดี๋ยวเรือหาย
<laughs> โอ้ดูเฮ้ยเนี่ยเราพอเราออกมาไกลๆแล้วมันดูแบบ
อาจยังอะ
มันเหมือนแบบมันเป็นเหมือนเป็นบ้านชนิดหนึ่งที่แบบลอยลอยบนเกาะจากน้ำท่วมอะไรอย่างเงี้ยปะ มั้ง
อืม
ไป
แป๊บนะ
โอ้ทำไมเข้ามายินเสียงเพลงโอเคผมมาถึงชั้นล่างแล้วไงต่อ
เดี๋ยวเก็บของ รอผมด้วยผ้มยังไม่ถึง
โอ โอ้ทำไมเข้ามานี้แล้วเสียงมันเปลี่ยนปะเฮ้ย
เป็นคล้ายๆวัตถุดิบเอาไว้ครับ
เจอศัตรูว่ะ เจอแล้วศัตรูมันเหมือนคล้ายๆลิงผสมหนูอะใช่ปะ
เดี๋ยวนะแป๊บ
<laughs> ไม่ใช่
ใช่
หน้าเหมือนลิงไง มึงเข้ามาแล้วบรรยากาศแม่งเปลี่ยนเลย
ๆอ่า
อะไรอะ
ไอ้
จดหมาย
ไอ้บูเลตกระสุนหนึ่งนัดคืออะไร
ไม่รู้
แต่ว่ามีปืน
เออเออเออ เอามาล่ะเอามาล่ะขึ้นได้ปะเนี่ย ขึ้นไม่ได้เหรอเฮ้ยเดี๋ยวนะเหมือนไม่เหมือนกูกดอะไรได้ไหมนะ
อ่ะขึ้นได้
เฮ้ยจริงดิ
ก็ดี
ขึ้นได้เออ
เนี่ยขึ้นเนี่ย
ไม่ขึ้นได้เลย
นี่โดดมุมนี้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเปิดประตูเอาห้างออกละ ไม่เป็นไร
นี่ มุมกูเนี่ยเออ
โอเคเดี๋ยวกูอ้อมไปแล้วกันนะ
กดชิป มาหันขึ้น
อ่ะ
ๆได้เลย What
โอเคได้แล้ว มา แค่นี้เรานี่เราแฮกเหรอเนี่ยแฮกทางเข้าใช่ไหม
ปกติมันต้องหากุญแจหาอะไรนะ
นี่เราแฮกเลยไปเราไปทางล่างก่อนไอ้สายธนูอยู่หลังสุดเดี๋ยวสายแทงอยู่ข้างหน้า คุณยินเสียงไหม
แม่งมองไม่เห็นเลยอ่ะ
เปิดมาก
มีล่างสุดปะ
มองไม่เห็นเลย
แม่ค้าไม่มา
มืดเหรอวะคุณยังดูสว่างอยู่นะไปเราไปชั้นล่างสุดก่อนใช่ไหมคุณมาร์คนำเลยครับข้างล่างนี้ข้างนี้นี่ นี่ข้างล่างนี้ ไปมาโคนนำก่อนเลย อ๋อมีกุญแจ
เจต้องไปทางนั้นแหละมันแฮกไม่ได้
ไหนมีอะไรบ้างครับ บอกผมมาที ในนี้มันจะมีของอะไรบ้างอะ
มีแค่พลาสติกอะ มี supply เหมือนจะนี่นะถ้าจำไม่ผิดมันจะมีพังงาเรือแล้วก็ไอ้กังหัน
อ่าฮะ
เรือ
โอเค พังงานนี่มันต้องไปเที่ยวไหมครับ
อ๋ออันนั้นมันจังหวัดครับ
โอเคครับ
ไกล
อ๋อ
แต่โคตรมืดมากตอนเนี้ยมองอะไรไม่เห็นเลยมืดจัด ในเรือ
ฮะมืดเหรอวะ
เฮ้ย
ทำไมจอกูมันสว่างอะ
เหรอ
เออ
น่าจะลืมปรับแสงมั้ง
ใช่เหรอ อุ้ยอุ้ยอุ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วแทงเลยแทงเลยแทงเลย
โอ้ เออ
อือ
เอออ้าวตาย
เอาตายเอาเนื้อมาเอาเนื้อมา อ่ะ
ไปเนื้อมาละ
อ่ากูสนุกกูไปละ อันนี้อะไรอ่ะ
แย่เลยเฮ้ยเนี่ยต้องมีตู้เซฟต้องมีเนี่ย รหัส
รหัสโค้ด
ตรงนี้มีอะไรบ้างวะ
เฮ้ยกล่องสะพาย
พลาสติกสแคป
โอเค
โอ้โหได้สูตรอาหารมาด้วย
จริงปะ สวยสวยสวยปะ
ใช่
ห้องนี้ตัดแล้วนี่
ตันละเราต้องไปเข้าข้างหลังละทีเนี้ย
อ่ะแล้วข้างชั้นนี้หมดแล้วเหรอ
หมดละ
โอเค แล้วเราต้องไปทางไหนเนี่ยอ๋อนี่ไงเนี่ยทางนี้ทางนี้ วัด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  เสียงอะไร
ตอนอะไร
มานี่ก่อนมานี่ก่อนมาชั้นนี้ก่อน
ใน
นี่ชั้นนี้
บล็อก
มีอะไรไหมชั้นนี้มีอะไรไหม
แต่ไม่ได้
มีของสแคปหนึ่ง เก็บของสะพายมา
อุ้ยได้ เรดเมลอนมา
มันเล็บเมลอน
น้ำแตงโม น้ำแตงโม
คนดีใจไหมเนี่ย
ไปขอหน่อยดิอาหารกูนี่อำนวย
อ๋อนี่ไม่ใช่
อ่า
เราต้องไปทางบันไดเมื่อกี้บันไดเริ่มมืดแล้วอะ
มันมีแค่อันเดียวอะมา เอาไงอะ
ขอ กูแดก
คีย์มันอันเนี้ยไอ้โต๊ะไอ้เนี่ยต้องใช้คีย์การ์ดอะประตูเนี้ย โอ้โหแล้วแม่งมืดไง เอ้ยเอ้ยทำไมกูได้น้ำฟรีวะ สมูทสมูทตี้ มา ไปแบบมืดๆนี่แหละ
เอ๊ะ
เฮ้ยมาเสกเข้า
ทำไมเข้าข้างหลังเรือคุณตรงนี้ไม่ได้ละ
ไม่ตรงนี้มันมีบันไดชั้นสองนะ
เพราะมันต้องไป อ่า
มันมีบันไดชั้นสวยชั้นสวยอะไรชั้นสอง
คีย์การ์ดอะ
โอ้มืดมากไอ้เหี้ยมองไม่เห็น ปรับแสงไงวะ
ไปไปไปกันไปกันไปกัน
ไป
โอ้ยข้ามมันข้ามมันข้ามมัน ข้ามมันข้ามมันข้ามมัน ข้ามมัน
โอ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเราต้องทำบัฟฮิวเลือดปะ เอาจริงปะ
แสงปรับตรงไงวะ
เอ้ยเมื่อกี้ได้ละมาคีย์การ์ดเปล่าวะเฮ้ยเฮ้ยข้างหน้าข้างหน้ามีโจรข้างหน้ามีโจร
มองไม่เห็นปูนอยู่ไหน
ตามมานี่
ปูนเลื่อนโลตอนเนี้ย
กูก็โลเหมือนกันไม่ต้องกลัวมีผมอยู่
เดี๋ยวแป๊บนึง รีบเหรอ
รีบ อ้าวต้องให้คีย์การ์ด ฝั่งนี้กล่องรับพาย ขึ้นบนสุดดิ
คือ
ถ้าข้างบน
ไปข้างล่าง
ถ้าข้างบนมันไปแล้วก็ต้องไปโอเค ไปข้างล่างก่อนก็ได้ไปข้างล่างไปทางไหนครับ
นี่ลงมาเลย ทางนี้
ไหน
นี่
โอ้ ทางนี้ใช่ไหม
กูงี้กูทำไอ้หมวกไฟมาดีกว่า
เอ้ยเนี่ยเราอยู่ด้วยกันเนี่ยไม่ต้องกลัว
เอาไงอะทำคนเดียว
ไม่ต้องหรอกบุกมาแล้วไม่ต้อง
น่าต้อง
เข้ามาแล้วไงก็เห็นยังเห็นอยู่เนี่ย ระวังนะระวัง
มองไม่เห็นเลย
นี่ไฟ
I heard from the captain we're heading for one of the high-rises down south.
เจอไฟ เก็บ scrap ด้วย
I can only hope you got to your senses and follow us.
เอ้ยได้ crowbar แล้ว
เปล่าของในเรื่องไง
We knew the city was a failure, Ruben.
เออ ไปเราไปขายประตูได้ยัง ประตูไหนต้องใช้ crowbar
Why do you always have to be so stubborn?
เนี่ยโคบาใช่ละ
โอเค
โอ้แล้วมืดกว่าเดิมโอ้
เฮ้ยข้างหน้าไปตีน อือ โอ้ แทง แทงโอเค ธนูของใครเนี่ยเอาไป
ของกูนะ
โอ้ supply เต็มเลยโอ้
โอ้มองไม่เห็นเลย
อุ้ยได้ซุปได้นี่ด้วย เมนูอาหาร อันนี้อาหารอะไรอ่ะใช้เนื้อไก่ มะพร้าวแล้วก็เห็ด เป็นซุปเห็ดไก่ที่บ้านเรามีเยอะ
เอาต้องแล้วเอาต้องแล้ว เอาต้องแล้ว
อันนี้ต้องใช้อะไรต้องใช้ที่ตัด
เออใช้โบนคัตเอที่ตัดโซ่
ตัดโซ่โอเค บูครี
มองไม่เห็นอะ
บูครี
นี่ทางนี้
กดได้
ทางออกอยู่ไหนเนี่ย
เฮ้ยเจอแล้ว เลขกุญแจ
อันนี้ อันนี้กุญแจแดง
เกมเร็วเกมเร็วมีไหมเนี่ย
เหมือนจะมีนะ
มีเหรอ อ๋อวางเปล่าวางเปล่า
อ่าไว้ก่อนกู
เก็บของไว้เก็บของไปเก็บอะไรหมด
Ruben,
เนี่ยได้ถังแก๊สละ
Olof left space for a dance floor, but no space for
ไอ้ของพวกนี้ไม่ทำอะไรอ่ะ
เอาไปใช้อะไรวะ
supplies.
คุณ Marko
The bottles sure found their way to
ไหนอะ
ของเนี่ยที่ได้พวกถังแก๊สพวก scrap เนี่ยไปทำอะไร
the bar. As a military man, I thought Olaf would at the very least be practical.
ทำระเบิด
Okay.
อ๋อ
เพื่อเปิดทางข้างบนข้างบนจะมีพิกัดต่อ
Treating it like a luxury cruise.
ไประบุบอก
I'm sorry, Ruben.
อันนี้คือเราทำได้ยัง
I shouldn't have let I saw the large
อย่าง
ไอ้ไงเราได้ที่
ยังไม่พอ
ได้ของได้นี่ละ ครีมตัดโซ่ละ
นี่ อ้าว
ได้ละ
I tried telling the crew we obviously have an
อ้าว
อ่ะมันเก็บไปได้เหรอ
อันนี้อะไรอะ
infestation among the lockdown supplies.
เมื่อกี้ได้แล้วมาก
They laughed at
อ๋อขาเจ็ด
เก็บให้หมดเก็บ scrap หมด
ค่าอะไรอะ
เก็บ scrap หมด
I miss you, Ruben.
นี่เราขาด
แก๊สแทง
เมื่อกี้เราได้ครีมตัดโซ่มาใช่ไหมเราต้องกลับไปห้องเดิมก่อนห้องไหนวะที่มันมี
ใช่
อ๋อยังไม่ได้นี่สายไฟ electric ต้องใช้ครีมตัดโซ่ตัดนั่น
ใช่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 ห้องอยู่ไหน
โคนตอนนี้กูขาดเนื้อมากเลยเดี๋ยวกูให้แม็กดรอปเนื้อให้ก่อน
โอเคได้
ไปไหน
นี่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 
ดรอปเนื้อให้กูก่อน
ตรงกู
ห้องตัดอยู่ไหนครับ
นี่ห้องนี้คุณปูนอยู่ไหน
อ่ะกู
ผมกำลัง
คี
กลับมา
ได้มาที่ได้มากุญแจปะ
บูคี
ที่ได้กุญแจ
ไปเรากลับไปห้อง
บูคี
เอ้ยตายละ
น้ำเงิน ตอนนี้เหมือนเรามาล่าท้าผีบนเรือร้างเลยวะเฮ้ย ไอ้เหี้ยมันจะ jump scare มันจะ
ขออภัยใน
jump scare แหมมาเป็นซาวแล้วกูเกลียดจังเลย มองอะไรไม่เห็นเลยโว้ย
เปิดไม่ได้
ชาก็ได้นะไอ้ยตู้เซฟปะต้องมาตู้เซฟปะ
เดี๋ยวดูเซ่ไปไหนนี่ปะเปิดยัง
เอได้ละเปิดได้ละ
ได้เลยว้าวคีย์การ์ด
เนี่ยของที่ต้องใช้
ไปเราลงไปข้างล่างเลยโอ้จะเช้านี่ว่าเช้านี่ว่าโอเค
โอเค ลงไปที่ล่าง ลงไปข้างล่างต่อ
ไม่ต้องขึ้นข้างบนต่อ
โอเค
ไม่ต้องไปครับทางไอ้นี่ถัง
อ๋อ
อ๋อถังระเบิดใช่ทำนี่ก่อนเราต้องไปทาง
ถังก่อน ครับถังก่อน
เดิม
ทางไหนวะเนี่ย
ทางนี้นี่ทางนี้
อ่ะ
ยังอ่ะขาดแก๊สขาด
อ่ะ มันต้องใช้คาเจ็ตก่อนข้างบน
เอาไปบนสุดเลยไปบนสุด
ใช่อะ มันใช่อะไรนะ
คาเจ็ต ไอ
คาเจ็ต
เขาจะ
ที่
คาเจ็ตที่มันต้องที่มันเอาไว้ขับบนเรือใช่ไหม
คือไอ้นี่ แต่มันเครื่องบินเจ็ตแต่มันเครื่องบินเจ็ตแต่มันเครื่องบินเจ็ต
ฮะ
นะ
ขับบนเรือขึ้นบินเจ็ต
เรือเหรอ
มีด้วยเหรอวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณมาโค
ครับ คาเจ็ตเอ๊ะ
อันนั้นมันเจ็ตสกีไม่ใช่เหรอคุณ
อ๋อ
ไอ้เหี้ยเอางงเลย
<chuckles>
<laughs> เจ็ตขับบนน้ำไอ้เหี้ยเครื่องบินเจ็ตโอ้โหเวไหนเนี่ยคุณ
สตัน <chuckles> อ่าวลงไปทางไหนวะขึ้นข้างบน
ข้างบนสิโอ้เนี่ยแหมเล่นมุกทีหลกแม่งไปไม่เป็นละ แล้วไอ้ห้องกุญแจสีแดงมันขายตรงไหนครับ
นี่นี่ตามมา
อ๋อเปิดแล้ว
หืม
อืม
อยู่ไหนอะชั้นล่างโอเค
กินคีย์
อ้าว
ไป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 
ดูคีย์การ์ดเปิด ได้กินคีย์มาละเอาไว้ไหน
โอเคเรากลับไปห้องประตูนี้
ห้องไหนอะ
ไปเลยโอเค
พาไปเลย
ได้แล้ว โอ้ยมาอีกตัวแล้ว แทงแทงแทงเลยโอ้ดูเลือดนะ
อ๋อ
สำคัญคือเลือด ไหนมีอะไรบ้าง
อยู่ไหนกันเนี่ย ชั้นบนปะเนี่ย
ขึ้นบันไดมาชั้นสาม
ชั้นบนสุดปะ
ไม่บนสุดไม่บนสุด ไปนำทางเลยครับมาโค
อ่า ต้องอยู่ข้างบนเหรอ
ไปลงล่าง
เออคุณจะต้องเดินไปเดินมาเยี่ยอะไรเที่ยว ของล่างกันเถอะ
แล้วมันต้องระเบิดตรงไหนอะไอ้ขาวๆอะ
โอ้ยมาเยอะ เออเออ
คนที่คน
มัน respawn มาเรื่อยๆเหรอใช่ไหม
ได้มัน respawn เรื่อย
อ๋อ โอเคเราต้องมุ่งรีบมุ่งไปเอาของกันเพราะว่าไอตัว
ๆไหนวะ
หนูมันจะเกิดมาไม่พักเลย ทำได้แล้วโอเค รอนะรอ
ไม่อย่าเพิ่งใช้ตอนนี้
รอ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 
รถ
ได้แล้วปะเราขับขึ้นไปบนดีกว่า ไปเปิดเลยครับ ถ้าอยู่ใกล้เราจะตายปะ
ไม่รู้ลองดู
โอ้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 
โอ้ย
โอ้โอ้ไม่น่าพูดเลย
โอ้ โอ้โอ้หายครึ่งหลอด
<laughs> ไม่น่าพูดเลยเฮ้ยได้ปูปิ้นแล้วทุกคน
อีกแล้วอ่ะ
ที่เอ้ยได้นี่มา ใบพัดเรือโอ้
โอเค ไปทางนี้ดีกว่าออก
อันนี้คือนี่ถือว่าเสร็จยังเสร็จ quest ยัง
ไปละ
เสร็จเฟส
โอ้อัดไปกี่นาทีเนี่ย เป็นไงโอ้20 นาที ได้อยู่ แค่นี้เหรอ
เรือไม่หายแล้วเราไปเรือไม่หายแล้ว <chuckles>
อ๋อบอกก็เรือพี่ save ไว้ดีเนาะโอเคตอนนี้เรากลับมากินข้าวก่อนหิวมาก หิวมาก แล้ว part ต่อไปเราไปไหนต่อเนี่ย Marko
part ต่อไปก็เราจะไปในเรื่องส่วนที่สามต่อ
โอเค
หลังจากที่เราได้อันนี้มาแล้วนะ
จัดไป
ทีเนี้ยเราจะหันเรือได้สะดวกละเราจะไม่ต้องใช้
เราจะไม่ต้องใช้กังหันอีกต่อไปใช่ไหมเอ้ยที่พายเรือไป
อะไร ต่อไป ใช่
โอเค ก็โอเคนั่นแหละวันนี้ quest เราเสร็จแล้วเอ้ยเราเก็บเนื้อหมูธรรมดาก่อนนะเผื่อมันมี เนื้อสเต็ก ไคเปอร์ฮีบอะ
เพิ่งได้เมนูอาหารมาสองอันเมื่อกี้
โอเค
สดๆร้อนๆ ซึ่งแปะตรงไหนได้บ้างวะเนี่ย
เดี๋ยวขอเก็บของก่อนนะ ไปเดี๋ยว part นี้ก็ ที่สุดไว้ก่อนเดี๋ยว part ต่อไปก็ไปสำรวจเกาะสามใช่ไหม
ใช่
โอเค